โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาเล่นกับ FC นะครับผม เป็นการจำลองแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันนี้นะก็จะเป็นของแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลนะฮะ วันนี้เวลา 18:30 น.นะฮะ โอเค มา จับคู่แป๊บนึงนะ อาร์เซนอลอาจจะเป็นของ FC นะฮะ ส่วนแมนซิตี้ผมจะเล่นเองละกันนะครับผม อุตส่าห์ไปเลขอันนั้นมาแจ็คกรีลิชมานะฮะไปเทรดแจ็คกรีลิชมานะฮะสำหรับแมนซิตี้นะครับผมแมตช์จริงก็จะเป็น เย็นนี้ไม่ใช่ว่าคืนนี้นะเย็นนี้นะครับผมเย็นนี้ 18:30 น.นะก็รอดูกันได้นะครับผมไม่ดึกมากไม่ได้ดึกเลยแหละหัวเย็นเลยแหละ 18 นาฬิกาแมนซิตี้เจออาร์เซนอลนะฮะโอเคจับคู่แป๊บนึงนะฮะจับคู่แป๊บจับคู่แป๊บน่าจะได้แล้วแหละนะครับผมมันรออยู่รออยู่รออยู่ มาได้ไหมได้ไหมมันนานจังวะ โอเคมาแล้วครับผมอุ้ยแรง1,400ป่ะ กูแพ้แน่อุ้ยโอ้ยเมนดี้ไม่ฟิต เมนดี้ไม่ฟิต มาเรส เดี๋ยวคิดก่อนเอาใครลองดีไหมเนี่ย มันก็ได้ทุกคนนะเนี่ย ไม่ได้แย่นะ มาเรสเหรอ ตอเรสตรงนี้โอ้โหตอเรสน่าจะดีกว่าแหละนะครับผมมาชุดนี้เลยนะฮะชุดนี้เลยตรงข้ามก็จะจัดเต็มนะครับผมมาติโนเดกาดว่ะ เสียดายจริงเสียดายเหมือนกันนะมาดริดขายโอเดกาดโอ้โห อุตส่าห์ซื้อมาตั้งแต่อายุยังเด็กเลยอะแล้วก็มายืมปล่อยยืมปล่อยยืมปล่อยยืมสุดท้ายไม่ได้ใช้เอง <laughs> ไม่ได้ใช้เองไม่ปล่อยให้คนอื่นไปใช้โอ้ย น่าเสียดายนะไม่คือ ไม่ลองเก็บไว้ว่าสัก 2-3 ฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยลองเล่นดูแต่ไม่ปล่อยเฉย
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
นะโคตรเซ็ง เนี่ยเสียคู่โบเหมือนกันเนี่ย
These are indeed conditions for the beautiful game.
คู่โบเนี่ยปล่อยยืมปล่อยยืมแม่ง สุดท้าย คือว่า โดน
The backdrop here, picturesque, idyllic.
ปล่อยไปอีกแน่ นะ
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
เด็กปัน มลิตมา เกมเริ่มครับ ผม กราเบลเจ ซุสมาให้เดบรอยมี แหลกนิดนึงนะ
added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
นะ มีเงือกงักงักเลย ว่ะ แหลกอยู่นะ
Shirt sleeve order, very much the dress code.
มาที่กริ ลิตนะฮะ ไปนู่นก่อนโฟเดน มาให้สเตอร์ลิงฝากมากราเบลเจ ซุสแทงไป
This is a very, very impressive venue.
ลูกนี้ได้ยิงไหม <laughs> เอาไปเสียบเขาอีก
That's a foul, no two ways about it.
โอ้โห จริงๆจะยิงนะแต่ปุ่มยิงกับปุ่มเสียบมันอยู่ที่
Well, that looks like a final warning, a straight no card.
เดียวกัน พอมันไม่ได้บอล ปุ๊บมันจะเปลี่ยนจากยิงเป็นเสียบทันทีนะเรียบร้อยเลยใบเหลืองสิครับผม โอ้โหเอาไม่โดนสวย โชคดีไปนะโชคดีไปที่ไม่โดนใบเหลือง
Keeper's got good distance on that.
มา ลาปอตฮะมาให้ตอเรส ขึ้นหน้าไป ไม่ติดนะโอ้โห
And it's played forward.
กาเบรียล เจซุส
That's one way to annoy his teammates.
จับบอลไม่ค่อยจะดี นะฮะปาเต้ฮะ มาเทโอเดกาด ส่งมาก็น่าจะไม่ผ่านไหมยังไงได้บอลอยู่ไควอเกอร์
The ball needed to be better there.
ขึ้นเกมไม่ไหวเลยว่ะ
It's a wasted chance.
ขึ้นไปไม่ได้ลูกนี้สวย
It's a promising ball.
นะรูเบนดิอาสดักบอลได้คาร์บ เกอร์ฮะ
Kyle Walker.
มาให้ตอเรส โฟเดนไปนู่นก่อน
Foden.
มาสเตอร์ลิงไปแล้ว
Gabriel Jesus.
มา ให้แจ็คกริลิชฝั่งนี้
Now it's Sterling.
วนก่อนไปไม่ได้กูวน
Grealish.
บังแล้วก็ฝากก่อน นะ มาแล้วมี คนวิ่งมีคนวิ่งมาให้ราฮิมสเตอร์ลิงลูก
De Bruyne.
นี้เข้าขวา
Good take, he's had a look.
ลองยิงโอ้โห ข้ามคานไปเยอะ
That was close.
นะข้ามคานไปเยอะเลยโอ้โหสายกดแบบพอดีพอดี ยังไม่ได้นะครับผม นะมายกมาอย่างนี้แล้วก็ใส่กับลาบอสมง
Laporte gets it back.
กระแทกกันมาโฟเดนได้บอลฮะ ตอเรสมา
Ferran Torres.
เดบรอยไปให้เจ็คกริลิช แล้วก็แทงมาให้ราฮิมสเตอร์ลิงลูกนี้มีข้างบนไปแล้ว
Gabriel Jesus.
กราเบเจซุสกราเบเจซุสไหวไหม
And it's Sterling.
ไปกริลิชก่อนได้ไหมโอ้โห ปั๊มกันอยู่นาน
Foot.
เอาหลุดลากาเซกลูกนี้
Ball.
ลากาเซกได้ไหมโอ้โหน่า
Lacazette.
จะไม่รอดยิงโอ้โหติดเซฟ
He's away. Oh, shooting chance!
นะค่อนข้างยิงเบา
Oh, that's a fine save!
ลูกนี้ นะค่อน ข้างยิงเบามาก
Oh, that's a sparkling save.
สำหรับลากาเซกนะ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
น่าเสียดายโอ้ติดเอเดสันนะครับผม ลูกเบิร์ดมุมของอาร์เซนอลนะฮะ มา เล่นสั้นๆฮะ
Played it short.
โฮดิ้งมา กลับมาที่เบเยรินเลยป่ะ อู้สเตอร์ลิง ดักสวยไปไหมได้ไหม
Good idea, just poorly executed.
เอามาได้
Sterling.
เอาสวย ไปแล้วครับผมติด
Good energy in defence as well.
เครื่องนะความเร็ว ระดับ 99 ฮะมา
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just let it walk around and let others do all the chasing.
ไป แล้วติดเครื่อง แล้ว ติดเครื่อง แล้วปัดเข้าใน น่าจะได้สบาย
But instead, it looks as if he relishes the chance to dig in for his team.
ลูก นี้ ยิง โอ้โห กดยิงตั้งนานแล้ว ไม่ยิงให้กูเลยโอ้โหน่าเสียดาย
And he's looking at the referee, and the referee is shaking his head.
นะเอาใหม่ ลากระเซกม งมานะเอ็นเกเทีย เจอตอเรสดักได้ฮะโอ้โหกดไม่ค่อยติดว่ะเกมนี้
De Bruyne.
แจ็คกริลิชฮะ ขึ้นหน้ามาโฟเดน มาให้
Foden.
เรเบลเจซุส
Just brushed off the ball there.
ยังไม่ได้นะฮะ
Now it's Lacazette.
ลากาเซกแทงมาที่เอ็นเกเทีย ชิงกับลากาเซ ก มาฝั่งโน้น
And here's the chance to counter.
นิโคลัสเปเป้ปั่นโค้งเหรออุ้ยอุ้ยหู
Shoots!
เดี๋ยว ลูกอย่างนี้โอ้โห
Even some of the opposing players are clapping that.
เหมือนไม่มี อะไร นะฮะ
You just have to appreciate.
มันการยิงที่แบบเหมือนไม่ค่อยมีอะไรแต่
Well, what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to pass it.
โอ้โห เป็น ไปได้นะครับ ผม
He chose placement instead and delivered a finish.
1-0 จาก นิโคลัสเปเป้แบบงงๆนะ เอาว่ะ เอาว่ะมาเรียบร้อย
Deadlock broken. It's 1-0.
มีคนวิ่งแล้วลองเปิดดูลูก นี้พุ่งๆ
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
กาเบรียลเจซุสไม่ถึง นะ บริการครับผมโอ้โหโดนยิงก่อนด้วยนะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่
Looked promising, but
โอกาสเราเยอะกว่าแต่โดนยิงก่อน
eventually thwarted without doing any harm.
นะ เล่นดีแต่ไม่มีสกอร์นะครับผม เรียบร้อยฮะ มาให้
De Bruyne.
เมนดี้ฝั่งนี้ มา เจ็คกริลิชฮะ
Grealish.
มาให้เดบรอยมาให้รีมสเตอร์ลิง
Here's Sterling.
ได้ไหมโอ้โห โอ้โหได้ฟาวปะไม่ได้ครับผม
Partey battles to win it back.
โอ้โหโดนเบียดกระแทกล้มไปเลย
Partey did well to emerge with the ball.
นะเปเป้มา แล้ว เปเป้คนเดิมจะปั่น
That's a contest to keep an eye on.
ไหมโอเคครับผมรูเบนดิอาสดักได้ฮะ แมนดี้ มาให้แมนดี้ อีกทีโอ้โห
De Bruyne.
เดี๋ยวรอยส่งบอล
Play for a throw.
ไม่ค่อยโอ้โหแมนดี้เหนื่อยแล้วอะเล่นแป๊บเดียวเองครึ่งแรกเองนะเนี่ย นะ มา ลากาเซ็กเหมือนเดิมเห็นกระเทียยิง
Lacazette. Got a shot away!
เสียวเหลือเกิน ค่อนข้างเสียว นะ
First touch and almost as good as second.
กลัวจะเข้า เอเดอร์สันเมื่อกี้มันรู้ว่ายืนตำแหน่งดีหรือเปล่านะแต่
It is half-time here.
ปั่นมาเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเบาๆเลียดๆเข้าเฉย
Today, first half of football. They
นะ
had its moments.
เอเดอร์สัน โอเคผมจบเกม
Hoping to be produced just one goal.
ครึ่งแรกก็จะเป็นของ อาร์เซนอลยิงขึ้นนำไปนะ 1-0 จาก
Not the most convincing of displays.
ลากาเซ็ก
They can certainly do much better than this.
เฮ้ย นิโคลัสเปเป้
They want to keep things simple, build up their confidence, and not.
นะโอเคเราไป ต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมไป โอเคมา เกมครึ่งหลังของแมตช์นี้นะฮะแมตช์จริงจะเป็นเย็นนี้ 11 นาฬิกานะ
Here we go again.
6:30 นั่นแหละมา
So, 45 minutes to turn it round.
เวลาสวนกลับได้ ไหม ยังไม่ได้ฮะลากาเซ็กมาอีกแล้วเอ้ยเสียบอลง่าย
Oh, real danger here.
เสียบอล ง่าย
He's left his man.
สู้เขา ไอ้หนุ่มสวยโอ้โห นะ เบียดบังกันมา ดีลูกนี้
Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner.
มาที่ กราเบรียลเจซุส สเตอร์ลิงแทงไปเลยลูกนี้ได้ไหม
Just maybe there he overdid it slightly and
ยังไม่ได้ฮะ กดไม่ค่อยจะติด
released it because the support was arriving late.
นะเล็บปัญญาวต้องไปตัดเล็บซะแล้วนะเล็บยาวกดไม่ค่อยติดมาสเตอร์ลิงได้ไหมลูกนี้
Holding, positions himself well and he cuts it out.
ยังเบียด ยังบังอยู่ไม่ได้ ครับผม ลูกชิงยังไม่ได้ผล
It's Bergkamp.
นะ อาจจะต้องไปเปิดบอลริมเส้นปะเนี่ย
It's Lacazette.
มาเปไปอีกแล้วโอ้โหสูตรเดิมสูตรเดิมโอ้โห
Elsewhere.
จะมีรอบสองเลยเหรอ เนี่ยมึงจะเล่นรอบสองเลยเหรอลูกอย่างนี้ แอบเสียวเหมือนกันนะมันก็ไม่เข้าใจว่ามันเข้าได้ยังไงเหมือนกันนะ มาเรียบร้อยฮะโฟเดน
De Bruyne.
เรมสเตอร์ลิงไปนู่นกราเบลเจซุส
Sterling.
ฝากตอเรส
Down by a goal, needing to go up a gear.
กระชากหนี ก่อนโอ้โห เอาฟาวไหม
That's how it looks here.
เอาฟาวไหม กราเบลยิง
Oh, really? He's had a shot!
ติดดึบลูกนี้นะฮะยิงค่อนข้างเบา
He's done ever so well.
นะถ้าเอาฟาวเมื่อกี้ก็
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
น่าจะได้นะ ก็น่าจะได้นะแต่ก็ต้องตามเกมครับผมเกมมันลื่นไปแล้วฮะ มาเบอร์เคียมเอาตำนานมาเฉยมา เบอร์เคียมมาก็ยังไม่ผ่านนะฮะ
Laporte goes looking.
กราเบลเจซุสฝาก ไปได้ไหม โอเคไควอเกอร์
Ferran Torres.
เล่นกันอย่างนี้ มาเบอร์เคียมฮะ
Bergkamp.
แทงลูกนี้ติดโฟเดน
He's made sure that that won't get through.
โอเค มาโอ้เกมไม่เข้ามือเลยว่ะ ไม่ค่อยเข้ามือเลยว่ะ
Ferran Torres.
ราฮิมสเตอร์ลิง ไปให้กราเบลเจซุส
Sterling.
ฝากก่อน กราเบลเจซุสอีกทียังไม่ถึง ฮะ
Well, the time has arrived to start taking risks.
ส่งบอลไม่ค่อย ถึง
They may well be happy just to level this.
นะ กราเบลเจซุสลูกนี้ก็เหมือนจะได้แต่ก็ยังไม่ได้นะฮะเบอร์เคมแทงลูกนี้ลากาเซกหลุด ไปเลยมีเอเดอร์สันโอ้โหออกมาค่อนข้างไกล
He's got through. Cleared without complication.
นะ มา
And it's been taken straight back.
แจ็คกิลิต ได้บอลอีกครั้งแทงมาที่กราเบลเจซุสรอสเตอร์ลิงไหม
Gabriel Jesus.
ต้องรอแหละ ไม่รอเอากราเบลไปแล้วโอ้โหโดนกระแทกอีก
Sterling.
โอกาสหลุด
Keep calm and carry on.
จังหวะนี้
That's the tone in a nutshell now.
ยังไม่ ได้นะครับผม สำหรับแมนซิตี้ฮะโอ้โห เป็นฝั่งของอาร์เซนอลได้เปรียบค่อนข้างเยอะเพราะว่าขึ้นนำก่อน
It's Lacazette.
แต่รูปเกมเดี๋ยวสูสีนะโอ้ไปเจอ
Bergkamp
ลูกสุดของนิโค
to get on the end of this.
ลัสเปเป้เข้าไป ตายเลยฮะ ลูกนี้ต้องเคลียร์มาก่อนเคลียร์มาก่อน เคลียร์มาก่อนอย่าโอ้โห
And the finish!
2-0
In it goes!
นะไปเล่นหน้าโกตัวเองไม่เชิงมาเล่นดิมันเคลียร์ไม่ขาดนะลูกนี้ดิ
A two-goal lead and they're firmly in control.
มันเคลียร์ไม่ขาด นะแล้วก็เจอลากาเซ่ยิงด้วยเท้าซ้าย คมๆเรียบร้อยเลย
Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I mean, it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that.
ฮะ มา โอกาส ยังมี พอมีเวลา ตีตื้นขึ้นมาครับผม เรียบร้อยฮะ มาที่ใจกริลิต
He's a bit unlucky in that instance.
ตันไปหมดแล้วช่วงนี้ มาให้กราเบลเจ ซุส
That has changed the dynamics somewhat.
แทงมา ได้ไหม ยังไม่ถึงอีกนะเบเยริน เมนดี้เอ้ยไม่ใช่เมนดี้สินิโค ลัสเปเป้
Looking to break out here.
นะฮะ ลากาเซ็กเปิดมาฝั่งนี้
Lacazette plays it out to the flank.
ออกไหม ออกไปแล้วนะฮะแม้แต่ลูกยิงของเปเป้ยังคาใจอยู่เลยเข้าได้ยังไง นั่นคือมันเบาๆเลี่ยนๆแล้วก็เสียบมุมไปเลย นะฮะอย่างงงเลยว่ะมา เกมยังอยู่กริลิตนะ
Mendy.
ขึ้นหน้าไปก่อนไม่มีเวลาเลยฮะ
Grealish drives it forward.
ต้องรีบต้องรีบ
De Bruyne.
ไม่มีเวลาแล้ว ฝากฝั่งโน้น
And it's Sterling.
มีตอเรสไป
Gabriel Jesus.
ตอเรสมา
Oh, he's in!
โอ้โหแต่บอลยาวไปอีกนะไม่ออกด้วย
Hoists it forward.
ยังได้บอลอยู่ฮะมาที่ตอเรสมาให้กราเบลเจซุสได้ไหมสเตอร์ลิงได้
Gabriel Jesus.
ไหมโอ้โห
Oh, great defending. That needed doing.
ปั๊มบอลอยู่ตั้งนานนะครับโอ้โหไม่ได้ ยิงนะโอ้โห
And that's it.
จบเกมครับผมเป็นอาร์เซนอล
The players certainly gave it everything, but just didn't get the break.
ชนะไป 2-0นะฮะ
Terrific support, terrific effort,
เกมเดือดเกมเดือด
but the wrong outcome.
แต่มาดูลูก ยิงของนิโคลัสเป
Well, if you're a fan, Jim, what are you thinking?
เป้ดีกว่า นะฮะ เป็นลากาเซ็กได้ไปเห
Look, Peter, a strength in any team has to be at the heart of your defence.
รอ โอ้โห มันมี assist ด้วยไง โอเค
And I'm afraid they were found wanting in that department.
ลูกยิงของนิโคลัสเปเป้ อยู่ไหนวะ
Well, thanks for your company, Jim, and a very good day to you.
คือแบบ เข้านี่ลูกนี้ก็ เสียหน้าเสียดาย เหมือนกันนะ ลากาเซ็กเลี้ยงมาหลุดเดียวเนี่ยเหมือนจะยิงเบาไปหน่อยแล้วก็ไปตรงตัวนะ แต่ลูกยิงของเปเป้เนี่ยลูกเนี้ย คือ โอ้โห ปั่นแล้วก็โอ้โหไม่ได้ฉีกมุมสักเท่าไหร่เหมือนเอเดสันจะยืนไม่ค่อยดีด้วยซ้ำ นะฮะ ลูกนี้งงเลยครับผมเข้าได้ยังไงเหมือนแบบลูกเลียดๆไม่มีอะไรนะดูดิ เนี่ย ปั่นโอ้โหเรียบร้อยเลยนะฮะลูกนี้โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการจำลองแมตช์นะฮะแมตช์จริงก็จะเป็นคืนนี้ 6:30 แมนซิตี้เจออาร์เซนอลอันนี้ก็เป็นแค่การจำลองแมตช์นะครับผมก็เรื่องผลการแข่งขันก็ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับชีวิตจริงอยู่แล้วนะฮะเป็นแค่การจำลองนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.